เช้านี้ที่ ลาดพร้าวแล้วนะคะ ดูหมาทำไมไม่ลุกอ่ะหมาขี้เซา เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน <laughs> มาลุกแล้วมาลุกมาลุก ลุกหน่อย ลุกแม่ขอแม่เก็บที่นอนก่อนเร็วๆขอแม่เก็บที่นอนก่อนจะได้ลงไปกินข้าวกัน ไม่กินข้าวเหรอ ไม่กินข้าวเหรอคะ อ่ะลุกมาลุกกินข้าวก่อนเร็วอึบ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 เฮ้ย เฮ้ย นี่ แม่แปรงฟันแล้วนะปากหอมแล้วนะ ขออาบน้ำเลยเอ้ยขอขอลุกขึ้นมาก่อนเก็บที่นอนก่อน เร็วเร็วเร็วลุกกันลุกกันลุกโอ้ย โอ้ยอีหยังนี่เป็นอีหยังห่วยเป็นอีหยังเป็นอีหยังลุกลุกก่อนลุกก่อนอีหละลุกก่อนอีหละลุกลุกห่วยไม่ลุกค่ะ ไม่ลุกค่ะ เอ๊ะเอ๊ะยังไง <laughs> เอ๊ะยังไงเนี่ยมันไม่ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะคะ อ่ะขอหอมหน่อยนะ นะ ปากเห็นไหมไม่เหม็นแล้วแปรงฟันแล้วค่ะ พอ พอ อ่ะไม่ได้พออ้าย เฮ้ย อ่ะลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆให้หอมหน่อยลุกขึ้นดีๆ โอ้ยตายแล้วหมาง่วงมากคือคงไม่ได้นอนหลับสนิทเนาะเมื่อคืนที่แล้ว คืนนี้ก็เลยแบบว่า ได้หลับเต็มๆแล้วก็หลับยาวๆโอ้ย เอออ่ะอ่ะอ่ะตื่นนะตื่นนะตื่นแม่ขอเก็บที่นอนก่อนนะนะนะอ้าวหาวแล้วหาวอีก <laughs> หาวแล้วหาวอีกไม่ลุกเหรอลุกหน่อยดิ ลุกหน่อยลุกป่ะ <laughs> หมาไม่ลุกโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อืม อืม หมาไม่ลุกหมาไม่ลุกเดี๋ยวแม่ต้องบังคับเก็บที่นอนก่อนนะคะ บังคับหมาเก็บที่นอนก่อนนะ